สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายทุกคนครับวันนี้มาพบกับไพรสน Lifestyle สไตล์ของไพรสนนะครับ วันนี้พามาดู ว่าน ชนิดหนึ่งครับเป็นไม้มงคลนะครับเป็นพืชมงคล เขาเรียกว่าว่านแหย่แย้นะครับ เป็น เป็นพืชที่ หายากอยู่ หายากพอสมควร พอดี มีพระท่านเอามาให้นะครับ นึกอยากได้ นะครับพระพระท่านก็เลยมาให้ เออ สรรพคุณนะครับสรรพคุณอันนี้เป็นว่านมงคลนะครับเรียกว่าว่านแหย่แย้หรือไม้แหย่แย้ หรือที่เรียกกันว่า ว่านเทวบุตร ถ้าจะไม่ผิดนะนะพี่น้องนะ เอ่อ ตรงใบที่มันด่างๆเนี่ย เอาไว้ เป็นว่านนำโชคว่างั้นเถอะเอาไว้ขอหวยได้ เห็นเขาว่ามีมีมีคาถานะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่า มันมีอะไรบ้าง อันนี้ <coughs> เกี่ยวกับด้านโชคลาภด้าน ค้าขายเมตตามหานิยมนะครับปลูกไว้หน้าบ้านได้นะครับ อันนี้ได้มาต้นน้อยๆนะครับเว้าลาวเนี่ยเว้าไทยแน่เด้อพี่น้องเด้อนี่ ได้มาต้นเล็กๆพระท่านมาให้ เป็น ว่านแหย่แย้ สำหรับลำต้นถ้ามันต้นใหญ่แล้วลำต้นนี้เป็น เอาไว้ <coughs> เป็นมวลสารทำพระผงได้นะครับ กิ่งมัน กิ่งมันก็มีฤทธานุภาพเหมือนกันนะครับ เขาจะนิยม สำหรับนักเสี่ยงโชคกันนิยมเล่น พวกที่ค้าขายก็เอาไว้หน้าร้านได้นะครับ เขาเรียกว่าว่านแหย่แย้ย้ำอีกทีว่านแหย่แย้หรือไม้แหย่แย้เนี่ยครับ นะครับ เวลาใกล้หวยออกเขาก็จะมาดูใบ ใบที่มันด่างๆนะครับ เห็นไหม เนี่ย ใบที่มันด่างๆไอ้ขาวๆขาวๆเนี่ยเป็นดินนะครับ เพิ่งได้มาสัก ไม่กี่วันนี้เอง สองสามวันเพิ่งลงกระถางอันนี้ยังอยู่หลังบ้านอยู่เลยเดี๋ยวจะเอาไปไว้หน้าบ้านแล้วครับ <coughs> ก็เลยมีพระมีมีโอกาสพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับขอขออนุญาตเว้าเล่าอีกเทื่อนึงนะครับ อันนี้กำลังแตกนะพี่น้องนะ ว่านแย่ๆนะครับหรือไม้แย่ๆ ถ้าคอยเองก็เขาจะเห็นนี่แหละครับ เพิ่นเอาดินทรายมาใส่นะครับ เป็นว่านแย่ๆไม้แย่ๆเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะครับเรียกโชคเรียกลาภ นะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แล้วครับพี่น้องพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับเป็นไม้มงคลว่านแหย่แย้ แต่จริงๆมันมันมันต้นโตกว่านี้ใหญ่กว่านี้นะอันนี้เพิ่งได้ได้มาหน่อยเดียวครับ พระเพิ่นนำมาให้นะครับ เพิ่นนำมาให้เดี๋ยวจะไปปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ อันนี้อันนี้เป็นหญ้านะ บ่แม่นอันนี้อันนี้บ่เกี่ยวกับว่านนะครับ <coughs> ลองไปศึกษาหาดูนะครับพี่น้องครับอันนี้เอามาแชร์ประสบการณ์ให้เบิ่งนะครับ ว่ามันต้นอีหยัง คันผู้ใดบ่เคยเห็นนะครับนะครับว่านแหย่แย้หรือไม้แหย่แย้นะครับ อ่ะไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องครับสวัสดีครับติดตามไพรสน Lifestyle ได้ที่ช่องไพรสน Lifestyle สไตล์ของไพรสนนะครับสวัสดีครับ